สวัสดีครับคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดูการซ่อมสวิตชิ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับผม เป็นสวิตชิ่งที่ ใช้ในการคีบแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ กล่องโมเดลนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าไฟไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูก่อนนะครับว่า อาการเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมต่อไฟทดสอบเลยนะครับ ก็ทดสอบอาการให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ ลองดูซิอาการเป็นยังไง ก็ไม่ติดนะครับ มีเสียงรีเลย์นะครับ ดัง ข้างในนะครับ เสียงรีเลย์ดังนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูก่อนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอแกะดูข้างในก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คหาตัวเสียกันพร้อมๆกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับหลังจากถอดบอร์ดออกมานะครับ จะมี2ฝั่งนะครับ ประกบกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประกบกันนะครับ เป็นฝั่งไฟสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ไฟสูงจ้ำมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ เช็คฟิวส์นะครับ เช็คฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าฟิวส์ขาดก็ให้เช็ค ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ฟิวส์ขาดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีฟิวส์นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็เช็คฟิวส์นะครับ ถ้าเกิดขาดนะครับ ก็ให้เช็คฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไหนฟิวส์ขาดให้เช็คฝั่งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองวัดดูกันนะครับ ก็ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหมนะครับ ก็ฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อน เพื่อนๆ ก็ วัดธรรมดานะครับ ว่าขาดไหมนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ฟิวส์ไม่ขาด เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ไม่มีการช็อตนะครับ ผมก็จะ แยกออกไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูอีกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ประกบกันนะครับ ฟิวส์นะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองวัดดูนะครับ ก็วัดคร่อมตรงฟิวส์เลยนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับตัวนี้ฟิวส์ขาดนะครับฝั่งนี้นะครับแสดงว่ามีการช็อตอยู่นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับมี MOSFET อยู่นะครับ4ตัว ก็เดี๋ยวถอดออกมาตรวจเช็คนะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ตรวจเช็คให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับหลังจากถอดนะครับ ชุด MOSFET นะครับชุดนี้นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็4ตัวเนี่ยนะครับมีการช็อตแน่นอนนะครับ อาจจะ2ตัวนะครับมีการช็อตนะครับส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าฟิวส์ขาดนะครับที่ตรวจเช็คที่แรกนะครับฟิวส์ขาด ชุด MOSFET ชุดนี้นะครับมีการช็อตนะครับเพื่อนๆก็ถอดออกมานะครับ จากนี้นะครับก็ทำการวัดนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีการช็อตไหมนะครับ ขา gate นะครับขา drain ขาซอสนะครับ เอาวัดสลับกันนะครับ drain source นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ช็อตนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีการช็อตนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ สลับสองข้างนะครับ ขึ้น <coughs> ทั้งสองข้างนะครับมีการช็อตอยู่นะครับ ดูว่ามีการช็อตขา gate ร่วมด้วยไหมครับ ขา gate ก็ช็อตร่วมด้วยนะครับ3ขาเลยนะครับตัวนี้ ก็กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผม mark ไว้ก่อนนะครับ ด้านหนึ่งนะครับลองวัดดูนะครับ ขา gate ขา drain ขาซอสนะครับวัดสองขานะครับ สลับนะครับ ขึ้นทั้งสองข้างลักษณะนี้นะครับ มีการช็อตแน่นอนนะครับขา gate ขา drain ขาซอสนะครับช็อตทั้ง3ขานะครับ ก็2ตัวนะครับที่คู่กันนะครับช็อต ก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ วัดขากลางนะครับก็คือขา drain กับขาซอสนะครับขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นลักษณะนี้นะครับ ก็ดีนะครับไม่มีการช็อตนะครับ ลองวัดขา gate ดูนะครับเทียบกับขา drain ขาซอสดูนะครับว่ามีการช็อตไหมนะครับ ก็สรุปนะครับช็อต2ตัวนะครับ MOSFET นะครับเบอร์นะครับ 20N นะครับ60นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อาการจะเป็นลักษณะไหนนะครับพอเปลี่ยน MOSFET 2ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ฟิวส์ด้วยนะครับเพื่อน ฟิวส์10 แอมป์นะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆก็ไล่เช็ค R นะครับค่าต่ำ ต่างๆนะครับต้องไม่มีการขาดแล้วก็ไม่มีการยืดค่านะครับไล่เช็คให้หมดเลยนะครับ R ค่าต่ำ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET นะครับให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดู ครับผมก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่นะครับเข้าไปนะครับ ทดแทนของเดิมนะครับที่ มีการช็อตนะครับ2ตัวนะครับ MOSFET นะครับช็อต2ตัวนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ทำการเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เนื่องจากมีการช็อตนะครับทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยวใส่ MOSFET ไปนะครับแล้วก็ ประกอบ เข้าตัวเคสนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยน MOSFET นะครับ2ตัวเรียบร้อยแล้วครับ ฟิวส์ด้วยนะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าเคสก่อนนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับก็ได้ทำการนะครับประกอบเข้าตัวเคสเรียบร้อยนะครับ ต่อสายวัดโวลต์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองเช็คเรียบร้อยนะครับไม่มีการช็อตนะครับ เปลี่ยน MOSFET ไป2ตัวนะครับ ก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็ เสียบสายนะครับ เสียบสายไฟ AC เรียบร้อยนะครับก็ทดสอบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ผมทดสอบผ่าน ปลั๊ก test load นะครับก็คือปลั๊กที่มี หลอดไฟนะครับถ่วงโหลดดูนะครับ ปลั๊ก test load นะครับอันนี้ทดสอบผ่านปลั๊ก test load นะครับ ก็มาลอง ปลั๊กตรงดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี้ปลั๊กตรงนะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ 14.1 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยน MOSFET นะครับ2ตัวนะครับ MOSFET 2ตัว 20N นะครับ 60 นะครับ 20 แอมป์นะครับ 600 โวลต์นะครับ2ตัว แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ไปนะครับ ฟิวส์ 10 แอมป์นะครับ1ตัวนะครับ ก็นี่ครับ ฟิวส์ 10 แอมป์นะครับ1ตัว ก็เรียบร้อยครับตัวนี้นะครับ ก็ เอามาแบ่งปันนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ ทำการตรวจเช็คนะครับ เปลี่ยนนะครับตัวเสียนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการซ่อมนะครับ ก็คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการซ่อม Switching Power Supply นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ